เฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้เหยียบเท้าลุงทำไมเนี่ย
โอ้ยไอ้ลุง มาผลักฉันทำไมวะ ขี้หมา โอ้ย โอ้ย นี่ดูดิ แหกตาดูดิฮะ ว่ามันเลอะแค่ไหนเนี่ยฮะดูดิ
เฮ้ยลุงขอโทษลุงไม่ได้ตั้งใจ
ขอโทษเหรอฮะขอโทษแล้วมันหายแล้วไหมดูดู ฮะ ดู
ไอ้เสือ มีเรื่องอะไร
ก็ไอ้ลุงเนี่ยครับ มันทำรองเท้าใหม่ที่พ่อเพิ่งซื้อให้อะเลอะขี้หมดเลยดูดิ
แล้วนี่แกจะทำอะไร
ก็ให้มันแหกตาดูใกล้ๆไงมันเลอะแค่ไหนดูดูดิดูดิ
นี่ไอ้เสือ พ่อว่ามันไกลไปว่ะ ดูใกล้ดีกว่าไหม
ผอครับผอปล่อยผมครับผอ
แก เอารองเท้าลูกฉันไปล้างทำความสะอาดด้วย
ได้ครับ
ไม่ต้อง
เยี่ยมเยี่ยม สมควรแล้วไอ้ชนชั้นต่ำ ดีว่า
เฮ้ย
ดีดีลูก
สะอาดเลย สะอาดเลย
ไอเสือ แกทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ
ฉันก็เช็ดรองเท้าไงไอ้ภารโรงเนี่ย มันทำรองเท้าฉันเลยขี้หมาหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูดิดูดิอยากรู้ไหม
แล้วแกมาเช็ดลุงเขาแบบนี้ได้ไงเกินไปปะ
บ๊อบยู เธอไม่ต้องมายุ่ง เธอ อยากจะโดนฉันหักคะแนนจิตพิสัยหรือไง
จะหักก็หักไปเถอะค่ะเรื่องแบบเนี้ยบ๊อบอยู่ไม่ยุ่งไม่ได้ผอ.ปล่อยให้เสือทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ
มันก็สมควรโดนแล้ว เธอไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะแกไปไกลๆไป มีงั้น อย่าหาว่าฉันไม่เตือนนะ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าผอ.โรงเรียนเนี้ยจะสนับสนุนให้นักเรียนทำนิสัยต่ำๆแบบนี้กับคนอื่น แม่นะแม่ไม่น่าให้ฉันมาเรียนโรงเรียนนี้เลย โอ๊ย ไปกันเถอะค่ะลุง โอ๊ย
แสนเนี่ยจริงๆเลยป๊อปยู
ช่างมันเถอะลูก เดี๋ยวพ่อซื้อให้ใหม่ ไอ้พวกชนชั้นล่างอย่างนั้นน่ะ อย่าไปต่อกรกับมันเลย เสียเวลาเปล่าๆได้เวลาเข้าเรียนแล้ว เข้าไปเรียนปะ เดี๋ยวเขาหาว่าลูกผอ.มาสายอีกไปเถอะไปเรียนก่อน
ครับพ่อ
นี่ผอ.เขาทำขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ หนูไม่สบายใจ หนูก็เลยมาบอกคุณครูนี่แหละค่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวครูจะจัดการเรื่องนี้เอง เธอไม่ต้องเป็นห่วง นี่ก็เย็นมากแล้ว กลับบ้านเถอะ
ค่ะ พี่ตีสวัสดีค่ะ
กลับบ้านดีๆนะ
ได้ค่ะ
จดหมายของผอ.ค่ะ
จดหมายอะไร คำสั่งย้าย ผมได้ยังไง ผมเพิ่งมาประจำที่นี่เองนะ
ก็เพราะเรื่องที่ผอ.ทำไว้เมื่อวานไงคะ
เมื่อวานเรื่องอะไร
ก็เรื่องที่ลูกชายผอ.เอารองเท้าที่เลอะขี้หมาไปเช็ดที่กางเกงคุณหนึ่งไงคะ
อ๋อ ก็แค่ภารโรงธรรมดาธรรมดา มีสิทธิ์อะไรมาย้ายผมได้
เพราะคุณหนึ่งเขาเป็นคนก่อตั้งโรงเรียนนี้ไงคะเขาไม่ได้เป็นแค่ภารโรงธรรมดาธรรมดาหรอกนะคะ
ว่าไงนะ คุณพูดจริงเหรอ
ใช่สิคะ ถ้าผอ.ไม่อยากโดนสั่งย้ายแล้วก็รีบไปขอโทษคุณหนึ่งเขาซะเถอะ และก็อย่าทำแบบนี้กับใครอีก
ไอ้เสือเผาสวยแล้วเนี่ยไอ้ลูกเวรเอ้ย คุณหนึ่งอยู่ไหนเนี่ยคุณหนึ่ง คุณหนึ่ง คุณหนึ่งครับคุณหนึ่งครับคุณหนึ่งครับผมขอโทษนะครับ
อะไรครับผอ.
หนีลงมาดี
อ๋อทำไมอ่ะ
หนึ่งครับผมขอโทษครับ ขอโทษคุณหนึ่งเขาสิเร็ว
โอ๊ย ทำอะไรของพ่อเนี่ย
ผอ.ลุกขึ้นเถอะครับอย่าทำแบบนี้เลย
คุณหนึ่งขอโทษผมนะครับ นะครับขอโทษผมเลยนะครับ ผมขอโทษนะครับ ที่ลูกชายผมอ่ะ ทำกับคุณหนึ่งเมื่อวาน ผมไม่ดีครับ ผมไม่รู้จะสอนลูกเองครับ ผมขอโทษคุณหนึ่งนะครับ ผมน่ะ เพิ่งเอาเงินทั้งหมดน่ะ ไปมัดจำที่อยู่ไว้ ถ้าคุณหนึ่งย้ายผมน่ะ ผมกับลูก ไม่มีที่ซุกหัวนอนแน่เลยครับ ผมขอโทษนะครับ
โทษครับ
สำนึกผิดหรือยังคะผอ.
ผมสำนึกผิดแล้วครับ ลูกชายผมมันเลวผมน่ะ สอนลูกไม่ดีเองผมขอโทษนะครับ
เฮ้ยพ่อ
ขอโทษคุณหนึ่งนะแล้วก็รู้ไว้ซะสิ่งที่แกทำน่ะมันไม่ดี งั้นแกกับฉัน ไม่มีที่นอนนะเว้ยขอโทษเขาซะ
โทษครับ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับคุณหนึ่ง
ว่าไงคะคุณหนึ่ง จะยกโทษให้เขาสองคนไหมคะ
ครับผมยกโทษให้ครับแต่คุณกับลูกเนี่ย ไม่ควรไปทำแบบนี้กับใครอีกนะครับถึงแม้ว่าเขาไม่ได้มีตำแหน่งใหญ่โตเหมือนคุณ คุณก็ไม่สิทธิ์ไปดูถูกเขานะครับ หรือว่าสอนให้ลูกทำกริยาไม่ดีใส่เขาอย่างนั้นนะครับ
ครับ ผมขอโทษครับผมมันไม่ดีนะครับ คุณจะไม่สั่งย้ายผมเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณหนึ่งขอบคุณครับ
ในเมื่อทุกคนเข้าใจกันแล้ว ก็กลับไปทำงานเถอะค่ะ ส่วนเธอไปเข้าเรียนได้แล้ว
ขอบคุณนะครับคุณหนึ่งขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณไปเรียนขอบคุณนะครับ ไปหลังมา
นี่มันอะไรครับคุณติง
โห
ฮะ
สุดยอดเลยอ่ะ นี่คุณลุงเป็นเจ้าของโรงเรียนจริงๆเหรอคะ หนูนึกว่ามีแต่ในละครคุณธรรมซะอีกนะเนี่ย ที่แบบว่า ผมนี่แหละคือเจ้าของโรงเรียนนี้ คุณไม่มีสิทธิ์ไล่ผมออก แล้วนี่ทำไมคุณลุงปลอมมาเป็นภารโรงล่ะคะ ว่างเหรอคะ เอ๊ะ หรือว่าคุณลุงมาทดสอบบุคลากรในโรงเรียนเหรอคะ เฮ้ย นี่หนูช่วยเจ้าของโรงเรียนไว้เหรอเนี่ย คุณลุงอะบอกให้คุณครูเขาปล่อยเกรดให้หนูด้วยนะ
ป๊อปยูพอได้แล้ว รีบไปเรียนเลยเธอเนี่ย
โอ้ครูหนูยังคุยกับคุณลุงไม่เสร็จเลย
ไม่ต้องคุยแล้วไปเรียน
งั้นเดี๋ยวหนูมาคุยด้วยใหม่นะคะ
นี่ฉันดูเหมือนเจ้าของโรงเรียนจริงเหรอเนี่ย คุณติงทำไมไปบอกเขาแบบนั้นล่ะครับผมไม่ใช่เจ้าของโรงเรียนซะหน่อยคุณติงเนี่ยที่เป็น
ฉันต้องขอโทษคุณหนึ่งด้วยนะคะ ฉันไม่อยากให้ใครมาดูถูกคุณหนึ่งแบบนี้ คุณหนึ่งอ่ะก็ทำงานที่นี่มานาน คุณหนึ่งควรจะได้รับการยกย่องมากกว่า แล้วถ้าโรงเรียนนี้ไม่มีคุณหนึ่ง โรงเรียนนี้มันก็คงไม่น่าอยู่แบบนี้หรอกค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วคุณหนึ่งอย่าไปบอกใครนะคะ ว่าฉันเป็นเจ้าของตัวจริง ให้เขาเข้าใจว่าคุณหนึ่งเป็นละดีแล้ว
ทำไมล่ะครับ
ฉันชอบสอนเด็กๆมากกว่านะคะ ฉันไม่ชอบทำพิธีหน้าเสาธงอะไรนั่นนะคะ มันไม่ใช่แนว
อ๋อครับ
ยังไงฉันขอตัวไปเตรียมการสอนคาบต่อไปก่อนนะคะ
ครับ